มืกี้พูดว่าอะไรนะก็ไม่ทําตัวให้หน้าเบื่อค่ะใช่ครับก็ถ้ารู้ว่าทำตัวหน้าเบือ่อก็เลิกทําซะเนาะก็จะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันถูกต้องไม่เสียเวลารูปลืยเยอะไหมคะเรูได้สามปีแล้วค่ะเยอะมากอะ่ะนี่ยังไม่ได้กลับไปล้างฟิล์มเลยนะอ,อยากเห็นพล่า <Hey. S 2> เตรียมมาที่ชุดครับเตรียมมาเยอะมากครับแต่ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนใหญ่ลงน้ำกินเยอะมากเยอะมากๆที่สุดเลยกินสามมื้อครบเลยจ้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะอัดคิเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูนะแต่ว่า ที่ประทับใจที่สุดคือที่ท่าเรือนี่คือฮีโร่ของเขาจริงๆก็ไม่ใช่เดานะคะเราแค่บอกพี่ลี่นะคะอนามันแพชั่นนะคะแล้วก็พี่ลี่ก็เป็นคนจัดการให้ทุกอย่างเลยน่ารักมากๆเลยดีทุกที่เลยขอบคุณมากนะครับใช่ค่ะก็ทริปนี้เนาะเราขับรถมาค่ะเราไม่ได้นั่งเครื่องใช่ยาวไกลมากเลยก็มาที่สมุยแล้วก็ ไปเกาะเต่านะแล้วก็นั่งเรือกลับมาที่พังงันนะครับผมก็อยู่ที่พังงันกินเยอะมากเยอะมากๆที่สุดเลยกินสามมือ้อครบเลยจ้าเราสองคนต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาเล่นตอบคำถามแปลคคำถามกับเรานะคะขอบคุณมากคะ่ะสวัสดีครับตอนนี้อยู่บนรถแล้วนะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมเลยเรากำลังไปรับพี่อิฐเราจะไปต่างจังหวัดเราจะไปจังหวัดอะไรเราจะไปกาญจนบุรีสวัสดีครับไค่อีไม่ต้องสวัสดีไม่ไ <laughs>